สวัสดีครับ สำหรับ วิววิว vlog กูหรือว่าวีวิว VLOG กูวันนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูอุปกรณ์การทำงานของผมนะฮะไอ้พวกวันนี้จะเป็นชุดไอ้นี่นะกันชุด พ่นไม่ว่าจะเป็นสี airbrush ปั๊มลมอะไรพวกนี้นะครับ ว่ามันอะไรยังไงบ้างนะฮะ จะได้เป็นการตอบคำถามหลายๆคนนะครับ ที่ถามกันมาเยอะมากว่าใช้ airbrush อะไรใช้ปั๊มลมอะไรใช้สีอะไรยังไงแล้วก็ต้อง พ่นยังไงอะไรยังไงนะครับผม มาดูกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ถ้าจำไม่ผิดตอนที่ผมกลับมาทำช่องเนี่ยอันแรกที่ผมทำน่าจะเป็นไอ้นี่นะ สำดูสตูดิโออสุจิราสตูดิโอนะแต่มัน ตอนนี้คลิปอัดไปเยอะไง <laughs> คนคงไม่ค่อยเห็นกันแหละอ่ะงั้นเดี๋ยวพามาดูกันแล้วกันว่าอะไรยังไง เริ่มต้นมาดูที่สีกันก่อนเลยละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีนะพ่น นี่นะฮะยี่ห้อที่ใช้ก็จะมีอยู่ไม่ ประมาณ3ยี่ห้อที่มันหาได้ทั่วไปในบ้านเรานะฮะ ไอ้ในเนี้ยมันจะเป็นโหมดพวก สี metallic สีเงิน สีทองซะเป็นหลักนะฮะเงินทองอะไรเฉดรวมในนี้นะรวมถึงที่ต้องผสมเองด้วยนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกสี clear ซะเยอะนะครับผมสี clear หรือว่าพวกตระกูล Stardust อะไรของ Ladis Studio นะครับ ส่วนรองพื้นกับอะไรที่ผสมแล้วยัดข้างบนไม่ได้มันก็จะลงอยู่แถวๆนี้นะฮะเนี่ยผสมผสมมั่วๆซั่วๆเอาไว้นะครับ ส่วนข้างในนี่ให้ดู อันนี้จะเป็นพวก weathering แล้วก็ อะไรนะ นี่ panel line น้ำยาแก้หลวมชุดทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะฮะก็จะอยู่ในนี้นะ อันนี้จะเป็นเบ็ดเตล็ดเป็นครีมเป็นกาวฟองน้ำตะไบขัดนั่นมี marker ด้วย ก็จะอยู่ในนี้นะฮะ ส่วนไอ้สองลิ้นชักเนี่ยมันก็จะเป็นสีอันนี้ก็จะแบ่งเป็นสีพวก metallic สี clear อะไรก็จะอยู่ชั้นนี้นะครับ ส่วนไอ้สีธรรมดาเนี่ยมันก็จะอยู่ชั้นนี้นะฮะยัดมันเข้าไปเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบบางทีเราซื้อมาดองมากไม่ได้ก็ซื้อทีละ2ขวดมั่ง3ขวดมั่งนะฮะแล้วก็เอามายัดไว้นะอันไหนหมดก็ทิ้งไป นะครับ อันนี้น้ำยา ล้างตา อันนี้นิโต้เอาไว้ออกไปทำงานนะฮะหลายคนถามว่า marker ใช้ อะไรยังไงนี่ไง marker นี่ 3M นะฮะนี่สั่งมาทีเป็นแถวเลย มันก็โอเคนะ นี่อันนี้เป็นสีสูตรน้ำทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นวาเลนโฮ มีวาเลนโฮนะฮะอันนี้ซิตาเดลแต่ซิตาเดลในแห้งไวนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะส่วนใหญ่ก็จะหนักไปที่พวกวาเลนโฮกับอันนี้ก็วาเลนโฮอยู่เนี่ย กับนี่ไทโทนนะฮะอันนี้ของไทยวาเลนโฮนี่ของนอกนะครับ ก็ผสมผสมกันอยู่ในนี้ แล้วนี่ก็โต๊ะทำงานนะฮะนั่งกับโต๊ะญี่ปุ่นแล้วก็มี cutting mat อันหนึ่ง ใส่พู่กัน เนี่ยอุปกรณ์ทั้งหลายนะฮะ ขี้เกียจเก็บนะ <laughs> ก็เลยปล่อยเอาไว้อย่างนี้รกๆอย่างนี้ไปเลยนะครับและนี้ก็จะเป็นพวก เซตสีและอุปกรณ์ ที่ทำข้างบนห้องนะครับ บนห้องมันจะพ่นไม่ได้นะห้ามพ่นนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวให้ดู พวกตระกูล airbrush อันนี้เป็น airbrush ที่ซื้อมาใหม่หลังจากที่ไอยี่ห้อ Work ของผมอ่ะมันพังนะฮะก็เลยเนี่ยได้ตัวนี้มาเพราะว่าเห็นทาง Toy Evo เขาเพิ่งลงนะก็เลยแบบเอาตัวนี้ มาลองดูนะฮะ ตัวสีดำ นี่ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนะตอนนั้นไม่ถึงพันนะถ้าจำไม่ผิดไม่เต็มพันนะ นี่นะครับ ตัวสีดำ นะฮะสีดำทั้งตัวเลย ก็ใช้พ่นแล้วก็โอเคนะฮะนิ่มๆดีอยู่นะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่า มันไอตรงรูกลวยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดู รูกลวยด้านในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กไม่รู้เห็นไหมเนี่ย รูกลวยมันจะเล็กนะฮะทีนี้มันเล็กแล้วมันลึกมันก็เลยค่อนข้างที่จะเปลืองเวลาที่เราล้างมันนะครับเวลาที่เทพวกน้ำยาล้างเล็บหรือว่าทินเนอร์เข้าไปล้างกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องหลายน้ำหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันลึกนะฮะแต่จริงๆเขาก็หาทางแก้มาให้แหละก็เนี่ยตรงกลวยเนี่ยมันถอดได้นะ ตรงกลวยมันถอดได้มันจะได้แบบล้างง่ายๆไงแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาแบบมันมีสีอยู่นี้เราก็ไม่ค่อยถอดออกมาล้างกันเท่าไหร่นะยกเว้นแบบใช้ไประยะนึงแล้วก็ถึงจะได้ถอดมาล้างเพราะว่าถอดเข้าถอดออกบ่อยๆมาล้างมันไม่ดีนะครับผมมันไม่ดีนะ มีปัญหาเรื่องเกลียวแล้วก็บางทีถ้าเกิดสีมันค้างอยู่แบบตรงรอยอย่างเงี้ยพอถอดเข้าถอดออกคือมันก็ต้องล้างไปตรงไอ้เกลียวนี่บ่อยๆด้วยนะซึ่งเกลียวมันก็จะมีลูกยางคอยซับอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเป็นว่าถอดล้างบ่อยๆมันไม่ดีก็ต้องแบบ ก็เปลืองน้ำหน่อยนะครับผม ตอนนี้ตัวนี้ก็เอาไว้สับใช้กับอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเสียบคาที่ปั๊มลมเดี๋ยวจะ พาลงไปดูละกันนะสำหรับ Airbrush นะครับผม มาดูที่ร้านประหารกันบ้างนะอันนี้นี่ทำสีค้างออกไปอยู่นะ ไม่ค้างหรอกเสร็จแล้วแหละรอให้มันแห้งนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Airbrush อีกตัวหนึ่งที่ใช้นะครับผมไอตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นไอ้นี่ โดยส่วนตัวนะขอเรียกมันว่ารุ่นไอ้นี่ละกัน ก๊อปของ Work กันนะฮะคือเนี่ยทรงมันจะคล้ายๆของ Work รุ่นที่ผมใช้ประจำมากเลยแต่ว่าราคามันถูกกว่าเยอะเลยแหละราคาไม่กี่ร้อยเองนะฮะตัวนี้ ซึ่ง มันก็ใช้ได้นะก็ถือว่าโอเคอะแต่ถามว่ามันดีสู้ได้ไหมมันก็ไม่ค่อยดีหรอก วัสดุมันกระจอกกว่า ซื้อมาวันแรกก็แกนหักไปแล้ว ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะฮะคือพอใช้ได้นะถึงต้อง ชิบหายแล้ว <laughs> ไปพ่นใส่งาน ถึงต้องเอาไปสับใช้กับอีกตัวหนึ่ง ดู เนี่ยปั๊มลม อันนี้ของอิวาตะ ใช่ไหมใช่เนี่ยนะฮะของอิวาตะซื้อมานานมากแล้วนะนานๆก็ทำความสะอาดนาทีเนี่ยมอซอมากเลย ตัวนี้ซื้อมา เท่าไหร่ ก็เกือบ10 ปีแล้วนะเนี่ยยังใช้ได้ดีอยู่นะก็ทนทานนะแต่ว่ามันไม่มีถังเก็บนะมันก็จะเก็บลมไว้แค่นิดเดียวเนี่ย ปั๊มเต็มแล้ว พ่นไปมันก็ออกนะฮะ อันนี้คือเขาตั้งค่ามาจากโรงงานนะเข็มมันจะอยู่ที่รู้สึกจะเป็น50นะเข็มมันอยู่ที่50ทีนี้หลายคนที่ถามว่าแล้วพ่นใช้ลมเท่าไหร่ดูเลยนะ พอเราพ่นไปเนี่ยปึ๊บนะฮะ เนี่ยพ่นไปเนี่ยลมมันก็จะสวิงอยู่ที่ประมาณ 20-30 ประมาณนี้นะถ้าพ่นต่อเนื่องนะแต่ถ้าไม่พ่นต่อเนื่องมันก็อยู่ที่ประมาณ30นี่แหละ นะฮะ บางคนก็แบบเอ้ยพ่น15 20ผมถ้าจะไปถึง15คือแบบ จะบอกว่าพ่นลมหมดก็ไม่เชิงนะมันไม่หมดอ่ะ จริงยกเว้นแบบเคยพ่นแบบพ่นต่อเนื่องนานๆอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ20นะฮะทีนี้มันก็อยู่ที่นี่แหละพอด้วยความที่เข็มมัน เต็มที่มันก็คือ 20-30 ใช่ไหมเวลาพ่นบางอันเนี่ยเราก็เลยต้องแบบพ่นแบบยิงกะระยะเอานะก็ยิงแบบห่างๆหน่อยบางอย่างก็อาจจะต้องเข้าใกล้นิดนึงทีนี้จะใกล้จะห่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ความเหลวของสีแหละว่าสีมันข้นขนาดไหนนะมันเหลวขนาดไหนนะเราถึงแบบว่า ดึงโชกเอาดึงจังหวะเอาตรงไหนตอนไหนต้องห่างตอนไหนต้องใกล้อะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ก็เป็นปั๊มลมและ airbrush ที่ฉันใช้นะจ๊ะ มานี่ต่อยากนั้นเลยหน้ากาก อันนี้ก็ของ 3M ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยเพราะตัวเก่าสายขาด สายหลังๆรู้สึกกรอบมากเลยเมื่อก่อนใช้ได้หลายปีนะหลังๆซื้อมาใช้ได้ไม่กี่ปีเองขาดแล้วอันนี้ก็เลยซื้อตัวใหม่มาแบบไส้กรองคู่เพราะว่าเคยใช้ไส้กรองเดี่ยวแล้วแป๊บเดียวมัน เทาแล้วอะไอ้ไส้อะนะไส้มันเทาแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนเร็วก็เลยแบบไส้กรองคู่นะจะอยู่นานๆหน่อยหลายเดือนหน่อย ก็ดูสีดู กาดู airbrush ดูหน้ากากอะไรไปแล้วนะครับผมทีนี้ก็จะมาตอบคำถามที่แบบเจอบ่อยมากนะฮะเจอบ่อยมากอย่างอาทิเช่นเรื่องแรกก็คือ ทำไมแบบ รองพื้นเนี่ยบางทีก็เห็นแบบรองเต็มเลยบางทีก็เห็นรองบางมากอะไรอย่างนี้นะฮะตอบกันตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าไอ้เรื่องของการรองพื้นเนี่ยมันเป็น จะเรียกว่าอะไรดี มันแล้วแต่หน้างานนะแล้วแต่หน้างานแล้วก็สถานการณ์นะฮะอย่างในยกตัวอย่างในกรณีที่ทำไมผมถึงรองบางผมจะรองบางในกรณีอะไรบ้าง ในกรณีที่ เราจะทำสีเดิม เราจะทำสีเดิมแล้วก็ไอตัวเนื้องานเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่า มีการแบบขัดอย่างมโหฬารยับเยินอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็สามารถลองบางได้นะครับผม ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบไปลองเต็มนะฮะขี้งกก็ว่าได้ขี้งกก็ได้ หรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือว่า จุดนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเสียดสีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นอ่ะเราก็มี2อย่างคือ1ไม่ลองเลยกับ2ถ้าหากว่ามันต้องมีการขัดอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วมันจะไม่เรียบร้อยเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการลองบ้างซึ่งผมก็จะลองบางเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าลองหนาไปอ่ะทราบกันใช่ไหมฮะว่าตัวรองพื้นเนื้อสีมันจะมีความหนาแน่นมากกว่าสีทั่วไปนะครับผมเพราะว่ามันใช้เพื่อที่จะปรับผิวให้มันเท่ากันไอ้พวกรอยขนมงขนแมวเนี่ยถ้าเรารองพื้นไปเนี่ย เนื้อมันก็จะแบบเหมือนกับไปอุดไปถมตรงนั้นนะฮะเพราะนั้นคือมันมีความหนาแน่นมากกว่าถ้าเราพ่นหนานั้นมันก็จะยิ่งหนานะครับก็เลยต้องรองบางนะฮะทีนี้ในกรณีที่จะลองเต็มยังไงบ้างที่จะลองเต็มลองเต็มก็คือในกรณีที่เราจะเปลี่ยนสียกตัวอย่างอะจะเอาสีดำให้เป็นสีขาวนะฮะเห็นชัดๆไปเลย รองพื้นขาวเนี่ยลองไปมันก็แบบถ้าเราลองบางมันก็จะเห็นเป็นเทาแล้วพ่นไปก็จะยังไม่ขาวนะฮะนั้นก็ต้องลองเต็มซึ่งลองเต็มถามว่าขาวจั๊วไหมเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ขาวจั๊วอยู่ดีแหละแต่คือพอลองเต็มไปเนี่ยถ้าเอาสีขาวทับเนี่ยมันก็จะขาวมากกว่าในกรณีที่จะเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยอันนี้ต้องลองเต็มนะครับผมแล้วก็อันนี้ถามกันเยอะมาก Black Ghost ทำไมถึงเอา Black Ghost ไปรองพื้นโดยที่แบบไม่พ่นรองพื้นธรรมดาก่อนแล้วค่อยเอา Black Ghost ทับอะไรอย่างงี้นะฮะเพราะว่า ผมลองพื้น Black Ghost ก็เฉพาะในกรณีที่ทำสี metallic ทับ อาจจะเราถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าตัวไหนที่เป็นสี metallic เนี่ยผมจะใช้ Black Ghost รองพื้นนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีสีอื่นมาทับไงซึ่งไอ้ Black Ghost เนี่ยมันปรับผิวให้มันแหละแล้วก็ อีก อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าจะลองไปเลยเนี่ย ต้องขยันขัดนิดนึงนะฮะต้องขยันขัดนิดนึงคือต้องเอาแบบขัดจนแบบลูบแล้วรู้สึกว่าแบบโอเคแล้วอะเรียบเนียนไม่สากไม่ขนแมวไม่อะไรแล้วทั้งสิ้นนะฮะ ต้องขยันขัดนะเพราะว่า ถ้าสมมุติเราขัดหยาบไปเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าขัดละเอียดเรียบเลยนะฮะเอา Black Ghost ลองไปก็เห็นนะก็เห็น แต่พ่นหนาหน่อยก็อาจจะพอช่วยได้แต่ว่ามันเปลืองแล้วมันก็เสียเวลาด้วยเพราะว่า Black Ghost มันจะแห้งช้ากว่ารองพื้นทั่วไปนิดหนึ่งนะครับผม ส่วนในกรณีที่ถ้าลอง Black Ghost บางๆเพื่ออะไรอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นในกรณีที่ เป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีคือผมว่าส่วนใหญ่ผมใช้ทองแม็กใช่ไหมทองผมใช้เฉดน้อยมากนะฮะหลักๆก็จะมีแม็กตัวหนึ่งแล้วก็ใช้บ่อยๆนะ แม็กโกกับไบโกของสเกลมันจะออกทองเหลืองมากกว่าหลักๆมันจะมี2ตัวนี้นะฮะซึ่งทีเนี้ยทองแม็กเนี่ยบางทีมันไม่เหลือง พ่นไปลองสังเกตดูมันจะไม่ค่อยเหลืองอ่ะมันจะไม่เหลืองเหมือนไอ้ไบโกของสเกลไอ้ไบโกของสเกลเนี่ยมันจะคล้ายๆกับสีมุกเหลืองเลยก็ว่าได้นะผมเอาไปไว้โทนนั้นเลยนะจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ซึ่ง พอเราอยากให้เหลืองเนี่ยผมเคยลองนี่ ไอ้ Max Go เนี่ย เราพ่นไปบนรองพื้นขาวเนี่ยมันเหลืองเลยมันเหลืองเออเฮอเลยแล้วแบบ มันเหลืองแล้วรู้สึกว่าไอ้ reflect เงาสะท้อนเนี่ยมันไม่เท่ากับ รองพื้นด้วยสีดำนะฮะมันคนละแบบกันเลยนะทีนี้พอเราลองบนพื้นดำเนี่ยมันก็ไม่ได้เหลืองอย่างใจเราไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิด สมมติพื้นมันเหลืองอยู่แล้วพื้นมันเหลืองนะเราจะทำเป็นทองฮะผมก็จะถ้าผมอยากให้ทองมันอมเหลืองนะผมก็จะไม่พ่นให้มันเต็มเพราะถ้าพ่นเต็มอ่ะไอ้แม็กโกมัน จะสว่างเกินนะฮะผมอยากให้มันอมเหลืองหน่อยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องพ่นบางเพื่อให้แบบมันยังเหลือพื้นเหลืองไว้บ้างนะฮะ เพราะว่า ถ้าหากว่ามันมีเหลืองเงา <laughs> ผมอาจจะใช้เหลืองเงาก็ได้นะ ถ้าใครได้ดูใน How to ผู้ฟ้าที่ติดทองพระนะฮะพวกสีเฟลกที่ทารองพื้นก่อนที่เราจะติดทองเนี่ย มันก็จะ นิยมใช้หลักๆก็จะเป็น2สีก็คือแดงกับเหลืองนะฮะเหมือนกันสีทองบ้านเราเนี่ยบางคนก็ใช้สีแดงรองพื้นเพราะว่าพอพ่นทองไปมันจะเป็น ทองแก่ทองมันจะแบบอีกเฉดหนึ่งมันจะไม่ใช่ทอง เดียวกับที่เรารองพื้นด้วยสีดำนะฮะสีแดงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสีดำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือถ้ารองพื้นด้วยสีเหลืองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่ง ไอ้เฟลกที่แปะทองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะฮิตสีเหลืองนะฮะเพราะว่าบางทีแปะไปเนี่ยมันมีตามดนิดหน่อยอะไรพวกนี้มันก็จะดูกลืนไปไม่ค่อยเห็นอะไรประมาณนี้นะฮะไอ้สีรองพื้นมันมีผลต่อสีที่ทับนะเพราะนั้นนั่นแหละฮะผมก็ถึงเลือกแบบบางอย่างก็ เต็มเลยบางอย่างก็เอาพอประมาณพออะไรอย่างนี้นะฮะ มันอยู่ที่หน้างานนะมันอยู่ที่หน้างานนะครับผมหวังว่าคงจะเคลียร์นะสำหรับคนที่ถามเข้ามาบ่อยๆว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนั้นอีกอย่างหนึ่งจะบอกงี้ ผมอะค่อนข้างกบฏ นะฮะค่อนข้างกบฏผมจะไม่ค่อยได้ทำอะไรตามสูตรสำเร็จสักเท่าไหร่นะด้วยความที่หนึ่งตัวเองก็ใจร้อนด้วยเพราะนั้นเราก็จะต้องหาวิธีอะไรที่แบบ มันตอบโจทย์เราด้วยแล้วก็ผลงานออกมาก็แบบ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอย่างนั้นนะฮะก็ต้องหาวิธีการปรับนั่นโน่นนี่กันไปนะฮะหรือว่าอย่าง สีโครเมียมสีโครเมียมของ Dadi Studio เนี่ยไอตัวรองพื้น High Gloss อะไรนะฮะ ถ้าตามสูตรตอนแรกเนี่ย สูตรดั้งเดิมเลยนะสูตรดั้งเดิมตอนที่สีเซตเนี้ยเพิ่งออกขายใหม่ๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะบอกว่าให้เรารองพื้นแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนึงแต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยพอทิ้งไว้นานไอ้พวกเนี่ยไอ้ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวรองพื้นหรือว่าตัวไอ้ Clear Protect อะไรเนี่ยทิ้งไว้นานมันจะข้นมันจะข้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันยิ่งข้นระยะเวลาที่ต้องทิ้งก็ยิ่งนานขึ้นซึ่งทุกวันนี้นะฮะส่วนใหญ่ใครที่ใช้ high gloss รองพื้นก็จะทิ้งไว้วันหนึ่ง24 ชั่วโมงเลยนะครับผมเคยทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง ผลที่ได้ออกมาก็ได้แค่ระดับหนึ่งนะไม่ใช่แบบ perfect หรือว่าโอเคเลยเท่าไหร่นะได้ระดับหนึ่งซึ่งถ้าคุณทิ้งไว้24 ชั่วโมงอ่ะการที่เอาไอ้ตัวโครเมียมสักตัวหนึ่งมาพ่นเนี่ย ผลที่ได้มันก็จะต่างกันอีกนะฮะคือถ้าทิ้งไว้วันหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันเงากว่าทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคำถามที่แบบว่าโอ้โหถามกันแบบว่าซ้ำๆบ่อยๆมากนะฮะซึ่งต่อไปถ้าใครถามอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์อันนี้ไปแปะให้นะครับใครที่ถามคำถามซ้ำๆเหล่านี้มาดูอันนี้นะจะได้เคลียร์นะจ๊ะ พูดมากเริ่มเหนื่อย เพราะว่าเมื่อกี้พ่นสีมาหายใจน้อยนะเดี๋ยวขอไปเติมน้ำหวานหน่อยเติมน้ำตาลหน่อยแล้วกันนะโอเคนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ